<laughs> ข้าวหลามข้าวหลามโมเมนเข้า
โอ้ข้าวหลามบ่แม่นข้าวแต่ว่าข้าวเหนียวคักๆเลยวะ <chuckles>
กินบ่เบิดยันมันหั่นพอไอ้ขอยให้แซ่บกว่าละไอ้ ออกน้ำตาลน้อยๆแล้วมันมันเค็ม
เออหวานทึกใจโอ้หน้าหนาวเผาข้าวหลามกินนะเนาะอีสานเด้เนาะอืม
ๆเอามาให้ขอไปเผาให้
เออ ได้กินข้าวหลามเนาะไอ้เนี่ยก็ไม่ไผ่ไหม้ปีนี้ว่าติเฮ็ดข้าวหลามอ่ะโอ้ย
ไม่ไผ่ก่อนเนี่ยพออีหมูฟันนะ
อืม
เอามาให้แค่นี้ก็เจ็บปวดคือกันเด้อล่ะ
อืม ข้าวเหนียวเด้ออย่าลืมเด้อดึกแล้วเด้ออืมลืมอืดอึงลึงเด้ออันว่าบ่กินข้าวแต่กินข้าวหลามหมดบังหนึงนี่
คือ
<chuckles> โชคดีเด้อมื้อนี้มีแฮงยอดข้าวหลามบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อว่าติ <laughs>
แล้วถ้าฉันไม่มีข้าวหลามเนี่ยฉันแย่เลยว่าเจ๊
นะเพราะว่าไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย <chuckles>
โอ้ ถืออาการไข้มาสามมื้อแต่ก็แม่ก็บ่เซา เก็บทานเรียบร้อยเมียนเรียบร้อยหมดละ
เออ
ลูกไผ่มาเอาหมูหั่น ยกถุงปุ๋ยยกกะไอ้ คูเคอเข้ามาไว้ให้ยันประตกมันฟ้าวยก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 แล้วก็อีฟ้าวไปก็บ่เกี่ยววะ
อืมเห็นว่ามื้อนี้เก็บมะเขือว่าเห็นสาวลูกสาวเดินเข้าให้บอกว่าเข้าไปเก็บมะเขือว่าก่อจมไปสุดทางอยู่ว่าโอ้เนี่ยผัวเมียน่ะอีทุกข์อียากลำบากด้วยกันแต่ว่าเจ้าของสู้อยู่ผู้เดียวว่ามีผัวสั่งใดอยู่ <laughs>
อืม ทีนี้แม่ไปเอาหญ้า ไปเอาหญ้าอันที่มันตัดอยู่ขอบสระนะได้สองถุงปุ๋ย เพราะว่าบักจวบมันนะฮั่นอันอันหอมที่ห้อยกับตัวนะไม่ให้แม่อีหมูมาขุดให้สามก้อม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วปลูกอีกแล้ว
สามก้อม อ้าวเอี่ยวทิ่มตี
อันหัวดินหลังบ้านค่อยมันแน่นเบิ่งดูหัวน้อยๆเห็นบ่จะไปปลูกให้เนี่ยหัวใหญ่หัวหยัง
เนี่ยเนี่ย โอ้ มันบ่ได้เกี่ยวเลยอีเว้าให้ฟังเด้อเพราะว่าอีหนิ่งมันซอยเข้าใจว่ามันบ่แม่นขุด
อ่าดินบ่ดินบ่เลิกเออแปลงบ่สูงโอเคโอเคโอเค
บ่มันบ่ได้มันเมื่อย โอ้ ย มันซอยของแกมันมันเฮ็ดให้อยู่คอเคอก็มันมันนั่นน่ะก็บ่ได้ว่ามันดอก ย่า
แต่ว่าขุดบ่ลึกอืม
อย่าบ่นเอาแล้วก็ ไอ้ย่าก็เลยบอกว่าขุดเลิกๆหากมันที่ได้ผือแล้วหัวมันที่ได้ไงก็มันเหนื่อยย่าย่ามาขุดเอาเองสินะก็ก็เลยบ่ปากอะปล่อยเมมเฮ็ดซั่นน่ะ
คิดฮอดบ่ละหลานบ่อยู่ก็ได้เงียบไปเลยนะบ่ติดต่อมาเลยอืม
อ๋อวังที่ว่าเดือนที่แล้วก่อน ก่อนเออตัวไปแล้วยังโทรมาหายาอยู่
อื
ทำงาน
ม
ทำงานพี่น้องนะพวกแต่ว่าอายุยังบ่ถึงเที่ยก็เลยไปไข่อันอันก็ อะไรล่ะตอนเย็นนะ ปิ้งกันอย่างละ โอ๊ย
อืมรู้จักโทรมาหายาคิดฮอดยาก็โอเคลูกหลานนะว่ากันไปบ่ซั้นแม่นเบิดพ่อแล้วบ่มีพี่มีน้อง
ย่า
อืมอืมอืม
อยากกินหมูอ่ะอาศัยด้วยหมูไหมก็โอ้โหไอ้หนึ่งเอ้ยเต็มตู้เลยวะ
<laughs> <chuckles>
เออหาเรื่องให้เอามึงเตะกูสิว่าเขายิ่งไม่ขายเขายิ่งไม่อะไรอยู่เขาทำงานหน้าที่
อย่าเว้าต่ออย่าเว้าต่ออย่าเว้าต่อทำวิดีโออยู่ <laughs> หมูตู้เย็นหมูตู้เย็นย่านะ <laughs> อืม
เขาไว้ทำงานกิน
ย่าอยากกินต้องมาหาย่าก็บอกกันนะอืม
ย่ามันไม่ได้กินขนมเลยอยู่กับย่าเดี๋ยวย่าก็ทำข้าวต้มเดี๋ยวก็บดฟักทองบดชีกล้วยย่าก็ทำขนมหมกให้กินอันนี้ไม่ได้กินเลยนิงไม่ได้ทำงานแล้วมาบ่นทำไมแล้วอยากได้เขาแล้วอะอยากได้ผัวเป็นตัวของตัวแล้วบ่นทำไมเด็กน้อยปันเด็กน้อยแท้ด้าหนิง ความอดทนไม่ได้แล้วจะอยู่กับเขาได้นะผัวมึงดีนะก็บอกว่าผัวดีดีดีนะให้อดทนนะ ไม่ใช่ว่าหนีเขาเข้าไปมาแหละแต่แต่นะ
อืม
จ้ารู้แล้วจ้า
อืมรู้จักโทรมาหาย่าก็โอเค นะคะ
โอ้การแค่นั้นน่ะมันบ่ได้เอาแล้วทำงานคู่ทั้งผัวทั้งเมียไง
อยู่ อืม
เวลาดูไปถึงเขาไม่ให้เข้าก็เลยไปขายอะไรอะ
อืม
หมูส้มหมูอะไรตอนเย็นน่ะกับพี่น้องทางผัวน่ะ
อ่ะโอเคค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะ
เออก็ดีแล้วมีรายได้
อืมเด็กน้อยนี่ประสาทบ่เป็นตานะเขาเอาหลานโตก็พอแหงละดีแล้วเห็นแล้วผู้ชายเพิ่นรู้จักความอยู่แต่ก็อยู่เรือแต่บุญวาสนาคู่เพิ่นละอ้าวแต่ละคู่ก็ได้
เออ
<chuckles> วัดกันบ่ได้ละเด็กน้อยสมัยนี้
มันก็